พี่พีทำอะไรบ้างนะ
หอยเชลล์สามสิบตัว กุ้งร้อยตัว ช่วยด้วยครับคนดู ครับผมสวัสดีนะฮะผมพีทอีทแหลกครับผมวันนี้ผมอยู่ที่วิภาวดี ยี่สิบ ครับมีร้านบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดทะเลเผานะครับเขาบอกว่าหัวเนี่ยไม่ถึงพันเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆหอยเชลล์เยอะมากๆแล้วมีเมนูอื่นอีกเยอะเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยบางทีเรากินกุ้งแม่น้ำหรืออะไรเงี้ยเราต้องแกะเองใช่เสียเวลาที่นี่เขามีแกะให้ด้วยเข้าทางผมมากวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมจะมาจัดเต็มซีฟู้ดทะเลเผาให้หายอยาก กินได้สองชั่วโมงเหรอ
ใช่
กินให้ยับครับผม เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะกินสักเท่าไหร่แล้วมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะฮะณคลองวาฬครับผม มาฮะผมอยู่ข้างบนร้านนะคลองวาฬเลยนะฮะผมจะให้ดูเมนูของเขาเขาจะมีต้มผัดแกงทอดมีหมดเลยแต่ผมให้ดูเมนู
ความอร่อยในพริบตา
นี่ ขู่ครัวณคลองวาฬอ่า จะมีทั้งยำสามกรอบยำสามไข่นะฮะแล้วก็ยำปูปูไข่ดองยำปูม้าแล้วก็มีตุ้งแช่ตุ้งแช่
อ๋อของคนจีน
ของจีนแล้วก็มีหอยนางรมนะฮะแล้วก็มีเป็นพวกหล่นปูน้ำพริกกุ้งอะไรเงี้ย
เฮ้ยน่ากินนะ
นี่ครับพวกนึ่งก็จะมีแบบปูถอดเสื้ออย่างที่ผมบอกครับจะเป็นปูนึ่งที่เขาแกะมาให้แล้วนะฮะแล้วก็มีเนื้อปลานึ่งมะนาวนะฮะเนื้อปลานึ่งซีอิ๊วนะฮะหมึกแล้วก็มีพวกไข่ตุ๋นแล้วก็พวกของเผาของย่างก็จะมีพวกหอยเชลล์ย่างเนยนะครับแล้วก็หอยหวานเผานะฮะแล้วก็มีหมึกย่างนี่กุ้งแม่น้ำเขาที่ผมถามมาน่าจะประมาณไซส์แปดตัวโลได้ถ้าซื้อสดๆมาก็โลหลายร้อยอยู่นะอ่านี่แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มแล้วก็มีเครื่องอ่างนี่มีพวกผัดทอดแล้วก็ต้มด้วยนะพวกผัดนะฮะก็จะมีพวกใบเหลียงผัดกะหรี่แบบแล้วก็มีหอยตลับผัดชาเนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วเราสั่งเมนูแล้วเขาก็นี่เมนูที่ไม่มีในรูปก็มีนะครับอย่างเช่นแบบเกี๊ยวปลาลวกจิ้มอะไรเงี้ยก็จะมีที่เขาไม่ได้ถ่ายนะแต่ผมจะสั่งที่ผมชอบแล้วกันเอามาให้ดูผมลืมเตือนนิดนึงเขามีเวลาทานสองชั่วโมง และราคาหัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าทานไม่หมดปรับทุกกรณี เราจะทานให้เขาไม่ปรับเรา อ่าเอานี้ไปส่งก่อนไปส่งก่อนไปส่งก่อนมาถึงแล้วไม่พูดท่านนำเพลงนะครับเดี๋ยวผมชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนไม่เป็นการเสียเวลาดูว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขารสชาติเป็นยังไง
กินน้ำจิ้มเปล่าๆก็ได้โว้ย
ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขารสดีมากๆไม่ใช่โอ้
รสดีเยอะเลยเหรอพี่พี
กินแล้วคอแห้งเลยไม่ใช่ถุย รสไม่ไม่ไม่หวานเลยเขาเจ๋งเจ๋ง เซตแรกมาแล้วครับผมนี่กุ้งแม่น้ำขนาดไซส์แปดตัวโลแต่เราใส่มาสิบก่อนแล้วตะกี้ผมก็สั่งเพิ่มอีกตอนตอนคัดกล้องอีกยี่สิบตัวแล้วก็มีหมึกไข่นึ่งมะนาวต้มยำปลาไอ้ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนี่ปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลาก็จะเป็นขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเขาให้แบบ คนกินแบบหลายๆตัวแล้วแต่คนจะชอบกินนะแล้วก็มีหอยเชลล์
น่ากินมาก
ย่างเนยน่ากินนะน่ากินนี่ปูถอดเสื้อ ก็เป็นพวกเนื้อปูพวกกันเชียงปูนะครับที่แกะมาให้เสร็จแล้วกินง่ายๆนะครับกระหล่ำปีผัดน้ำปลาแล้วก็นี่หอยนางรมกับชุดพริกเผาครับอย่างนี้มานะฮะข้าวผัดปูแล้วก็นี่หมึกย่างนะฮะนี่ยำสามไข่ครับแล้วนี่ก็หล่นปูนะฮะเป็นเซตกินกันดีกว่าฮะ
เริ่มที่
กุ้งแม่น้ำสิครับรออะไรล่ะ แล้วสดด้วยบอกเลยนะขอลองกินหอยเชลล์หน่อยอันนี้ลองกินหลายๆอย่างให้ดูก่อนนะฮะ
หอมไหม
อร่อยมาก อร่อยมากๆมา ปูถอดเสื้อดิ สดด้วยอะลองหมึกมั่งเดี๋ยวค่อยกินรัวๆนะครับอันนี้ นี่ของที่นี่สดนะอ่ะหอยนางรมครับให้บีมกิน
อ่า
อันนี้บีมชอบกินตูต้มยำน้ำข้นมั่ง โอ้
เป็นไง
รสชาติดีเลยนะนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาฮะนี่ของโปรดป๊อปเลยนะเนี่ย
มีอะไรจะบอกหนึ่งสองสาม
เด็ดมา ชิมให้ดูประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกินให้เกลี้ยงนะฮะ อืม ผมขออนุญาตซัดกุ้งแม่น้ำครับ ผมขออนุญาตนิดนึงครับมืออาจจะเลอะนิดนึงนะฮะ เนยกระเทียมแบบคือหอมมากบอกเลยร้านไม่ได้จ้างครับผมมาเอง นี่ฮะ หูเนยกระเทียมผมแบบสั่งไปอีกได้เลยเนี่ย
พี่พีทเอาอะไรบ้างนะ
หอยเชลล์สามสิบตัวกุ้งร้อยตัว โอ้โหคุ้มมากคนดู
เป็นไง
ผมบอกว่าคุ้มนะฮะ ตอนนี้พนักงานที่นี่ไม่เหลือแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาเกณฑ์ไปย่างกุ้ง หอยเชลล์หมดไปแล้วนะ
อ่า เปลี่ยนจาน โอ้หมดไปแล้วอ่ะ
อ่ะนี่ใส่ไป อ้าว
อุ้ยอุ้ย
นี่ พระเจ้าช่วยกุ้งลวก ไม่มาอีกแล้วฮะ นี่มาร้อนๆเลยนะฮะ โอ้มาร้อนๆนะฮะแบบเด้งขึ้นมาแบบ
ขนาดคนแพ้กุ้งยังอยากกินอ่ะ
โอ้ แล้วเขาก็ยังมีเนื้อปูที่เป็นแบบเนื้อปูด้วยนะ
พี่พี่ซัดหน่อยดิ
เนี่ยเนื้อปูเนื้อปูเนี่ย ไม่ไม่ให้เป็นเนื้อปูอ่ะเรากินเนื้อปูไปเลย กินแค่ปูกับกุ้งก็คุ้มแล้วนะ อร่อยคนดูอร่อยมาก สดด้วย นี่ฮะหุยอันนี้อันนี้มันมาร้อนๆเลยหุยเด้งมากตัวนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะ walk in มาได้นะครับ ต้องจองนะโทรมาที่ร้านใช่ไหมแต่ผมขึ้นเพจไว้ให้นะคลองวาฬวิภาวดียี่สิบนะครับผมเข้าไปดูได้นะหรือว่าโทรมาจองที่ร้านก็ได้นะครับผม ผมขอกินแบบคุ้มๆนะคนดู
ตุย
หุยอะไรฮะอืม มาแล้วฮะ
โอ้ย
หอยเชลล์สดๆร้อนๆ ให้ดู
ไม่มีที่วางแล้ว
ล้นนะครับล้นกุ้งกุ้งล้น มันเหมือนภาพเล่าซ้ำ ขนมหวานของเขาทุกวันนะครับจะเป็นขนมหวานสุ่มนะครับแตงไทยน้ำกะทิครับผม
แครกเกอร์มันม่วง
แครกมันง่วงมันม่วง
อันนี้ลอดช่องน้ำกะทิ
อ่ะนี่ลอดช่องน้ำกะทิภาพมันอาจจะเป็นภาพภาพซ้ำๆซ้ำๆที่ผมกินกุ้งนะเพราะมันเยอะจริงๆนะฮะ อ่านี้หมดไปหนึ่งจานนะฮะ
อร่อย
เราเคลียร์ไปอีกหนึ่งจาน
เออครับ
บ๊อบ
บัฟเข้าให้ไอ้เหี้ยเหมือนภาพเล่าซ้ำ สรุปได้เร็วดี อร่อย ถูก ดูเทปนี้พลาดไม่ได้นะฝากแชร์ฝากไลค์ได้เลย
เออ
นี่หมดอีกแล้ว
ที่เหลือหกสิบตัวสุดท้าย
หกสิบตัวสุดท้ายโคตรคุ้มแล้วเขาบอกไม่ได้มีสาขานี้สาขาเดียวแต่เขายังมีที่เดอะมอลล์ท่าพระด้วยใช่ป่ะอ่าอีกสาขานี้สำหรับคนที่อยู่ฝั่งธนนะลองไปชิมกันได้นะ แป๊บเดียว แค่แค่แป๊บเดียวหมดเราก็เริ่มเกรงใจเจ้าของร้านเขาแล้ว เพราะว่า เวลาเรามาสายไปนิดนึง มึงเคยสงสัยในตัวกูไหมว่าแบบเฮ้ยพี่แม่ง กินจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เคยสงสัยเลย เออใครวะ เดี๋ยวให้
อืม
จะจะถ่ายแคปเวลาไปให้คนดู
อ่ะหมดมาหมดมากินตั้งนานหมดไปเก้าสิบตัวแล้วไม่ก็เหลือเต็มโต๊ะอีกเหมือนเดิม
เอามาร้อยยี่ใช่ไหมร้อยยี่ไปเลยครับ
เออ
พูดเองพูดเอง
ก็ใครเป็นคนสั่งระหว่างผมกับไอ้บีม
พี่พีทเอาอะไรบ้างนะ
หอยเชลล์สามสิบตัวกุ้งร้อยตัว
เฮ้ย เหลือสี่สิบ
อ๋อ แต่ผมอยากให้ค่อยๆสั่งมากินมากกว่าอย่าสั่งมาดองไว้เหมือนผม
มันจะเย็น
ผมว่า เออมันจะเย็น เอาหมดอีกหนึ่งจานนะ
เหลือสามสิบสองตัว
นี่ก็มันจะกินนิดเดียวแม่งใครสั่งมาวะ
แต่
หมดแล้วนะหมดจานเนี้ย
เราคนนี้มันมีมันมีก่อนอันนั้นมีที่
เถอะเข้ามานะเถอะเข้ามาอ่ะ
ในระดับบุฟเฟ่ต์
สุดท้ายของเรานี้ โอ้ย
เฮ้ยเขาเจอมากโอ้โห
อืม
แต่เดี๋ยวจิ้มเอาก็ได้มันมันไม่
เออ
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยเผ็ด
โอ้ย อืม กินรัวๆแล้วนะ
เฮ้ย
อืม ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัว นะคำนวณคร่าวๆนะครับแล้วก็มีหอยเนี่ยอีกประมาณ ห้าสิบฝาได้มั้งหอยเชลล์นะ แล้วก็มีปลา พงมีเออหลายๆอย่างแต่นั้นผมกินไม่ได้เยอะนะอาจจะชิมอย่างละสองสามคำนะครับแต่ว่าที่เยอะๆก็มี
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำเผาหอยเชลล์อันนี้คือเยอะมากร้านเขานี่ก็มีหลายอย่างนะครับลองแวะมาได้นะณคลองวานนะครับสาขาที่ผมนั่งกินอยู่เนี่ยคือสาขาวิภาวดียี่สิบแต่ตอนนี้มีที่เดอะมอลล์ท่าพระด้วยที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ไปนะครับใครใกล้สาขาไหนก็ลองไปทานดูได้นะฮะสาขาวิภาวดียี่สิบเนี่ยเขาเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับจนถึงสองทุ่มแต่สาขานู้นน่ะเขาปิดสี่ทุ่มนะจะปิดจะปิดช้ากว่าที่ที่นี่นะครับงั้นก็โทรไปจองคิวก่อนอย่าเดินดุ่มๆเข้าไปบางทีเขาก็ ไม่ได้มีคิวให้จองนะโทรไปจองที่ร้านณคลองวานก่อนนะครับผมลองดูใครใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะฮะวันนี้เนี่ยคำนวณคร่าวๆนะหัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยถ้าผมกินแล้วจะตกกุ้งแต่ว่ากุ้งนะครับตัวละหกบาท ก็ถือว่าโคตรถูกเลยนะครับแล้วก็คุ้มมากอร่อยแล้วก็สดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะครับแวะมาได้แล้วกันนะครับฝากหน่อยแล้วกันนี่ก็เป็นการกินกุ้งแม่น้ำที่เยอะที่สุดในชีวิตของผมได้เลยนะฮะฝากด้วยแล้วกันครับซีฟู้ดอร่อยๆนะครับนี่เลยนะของหวานก็อร่อยนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเลยนะครับลองแวะมาทานกันได้วันนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วเทปหน้ามีอะไรหรือใครอยากให้ไปไหนมีอะไรแนะนำเด็ดๆคอมเมนต์ก็มาบอกแล้วกันนะครับถ้าไปได้หรืออะไรผมให้ทีมงานช่วยๆกันดูแล้วก็พิจารณาแล้วผมจะได้ไปถ่ายเนาะฝากหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ